สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานแล้วครับพี่น้อง ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดครับ อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา นะครับวันนี้เราอยู่ที่โคราชอีกหนึ่งวัน นะครับพรุ่งนี้เราก็อยู่ที่ โคราชอีกหนึ่งวันอำเภอชุมพวงครับพรุ่งนี้ นะครับ วันนี้เราจะมาดูการทำงานของทีมงาน เบื้องหลังตอนนี้จุดไฟกำลังลงครับ จุดไฟกำลังลงนะครับ อ้าว ไปหลังเวทีกัน โอ้โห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  โอ้ยมีสาม หนึ่ง สองสามสี่ผืนครับพี่น้อง สาดสี่ผืน หน้าเวทีตอนนี้ นะครับ รถบัสสี่คันครับพุ่น พุ่น ได้ไหมครับ ฮะ ผู้ใด <laughs> ไปเอาของอยู่รถก่อนพี่น้อง เออยังนอกบัดนี้ พลัมไล่ฝนเลย เออ
ก็ตกดิ
ฮะ
มีแต่สีแรงไปน่ะ
แม่นบ่ล่ะเป็นตะถ่วมคัก บ่แรงกระถ่วมมีสองอย่างเอา เอาซะ มีสองอย่าง มีสองอย่างบ่อุทกภัยกับวาตภัย <laughs> โอ้ยบุญหลงเอ้ยยังนะเจ้าก็ได้ <laughs> จ้าอย่างแต่ละมือแต่ละเวนข่อยเมื่อยซุมเจ้าโอ้ มาเอาของอยู่รถกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเนาะครับ ทีมงาน โอ้ เปลี่ยนแล้วพ่อ เปลี่ยนยังครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
เอ้ยอันนี้เถ้าแก่ไม่อยู่ เถ้าแก่ไม่อยู่ก็เลยลักไดไปขาย
<laughs>
เถ้าแก่บอกว่าเถ้าแก่ ไม่อยู่ไง แล้วก็จะแอบขายของแกหน่อย
พูดไป
ได้สักสองสามร้อยก็ยังดี
เมื่อคืนพี่น้องเอ้ยพี่น้องลุ่นลุ่นกันมาตลอดทาง <laughs> เล่นแบบบ่มีไฟ <laughs> แล้วเล่น วิ่งสองสี่แล้วนะประเด็น
สุดยอดไหม
<laughs> เล่นเล่นทาง
พ่อ พ่อ พ่อเธอนี่สุดยอดนะ
วิ่งเล่น
แก้ได้ทุกสถานการณ์
สองสี่ แค่ใดอย่างเดียวแล้วพอคัดไม่ได้เป็นไรใช่ไหมคัดเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
ที่แล้วที่ที่ใส่ยากนี่เพราะอะไรเพราะใดตัวเดียวนี่ใช่ไหม
ต้องต้อง เออ ตัวนี้มันตัวนี้มันตัวแอร์ เพราะตัวนี้มันเป็นไดไดสตาร์ท
อ่า
เป็นคนละตัว
อ่าแล้ว
ตัวที่มันเสียก็คือไดตัวนี้มันไม่เข้า มันไม่ทำงานไอไฟไม่ทำงานเครื่อง
อ่า
เพราะว่าไฟตัวนี้มันเป็นไฟของไฟหน้า
ครับ
ไฟเลี้ยว ทุกอย่างระบบไฟ
ใช่ แล้วมันพ่วงเกียร์ด้วยเหรอ
เกียร์ไม่เกี่ยวครับ
เอ้าทำไมใส่ยากอะมึง
เอ่อเกียร์นี่ เข้าไปดูแล้ว น่าจะเป็นที่ เราต้องตั้งปั๊มคลัตช์ใหม่ครับ
ครับ
ครับผม
จะตั้งยัง
เอ่อกำลังทำครับ เหนื่อยครับ
<laughs>
ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
คน ไปพี่น้อง มาได้แค่แล้วแวะมาเบิ่งครับสถานการณ์ล่าสุด เมื่อคืนขี่ขับมาแบบบ่มีไฟพี่น้อง ได้ได้สปอตไลท์ <laughs> นั่นแหละสปอตไลท์ว่างไว้ในสัตว์นั่นแหละโอ้ย เนี่ยนะรถบักใหญ่หนึ่งใส่ไฟไฟดวงเดียวพี่น้องเรียนสุดยอดดีๆ ลุ่นซอยกันเบิ่งซอยกันบักคักเลยมัน เหลืออีก บ่จักโลกให้ในมันมันฮอด นี่ครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อยู่ที่ เอ่อ ตลาดนัดหน้าโรงเรียนบ้านหนองหัวแรดครับตำบลหนองบุญมากอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา
บอกคนมาเอาขวดมัน บอกคนมาเอาขวดนี้ได้แม่
<laughs> หมอกหมอกลงเม็ดซื้อ
เอาขวดนี้เอ้าเหม็นอย่างบูเป็นก็จะอย่างตายอยู่นี่
<laughs>
นี่หลีผมไม่เหม็นนี่เลยแม่ คือว่าก็อาบน้ำมันแล้วได้หรอ แต่ว่าของเจ้าของกระไดว่าติ หอมอยู่ได้
อะไร รถนุ่นไง
รอ
<laughs> รอรุ่น พี่น้อง โอ้เมื่อวานเมื่อวานลมมาหนักอีหลีครับเมื่อวานยังบ่ได้ตั้งเอาของลงซื่อๆคนก็มาเมื่อวานโอ้พี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่เด้อครับพี่น้องมีชีวิตซุมเรานี่สุดยอดอีหลีเดะแต่ละมื้อแต่ละวันต้องลุ้นว่าสิพ้อกับอิหยังแหน่นะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกันแล้วกันครับคุณพ่อพญาเรามาไสพ่อมาไสครับ <laughs> จังหวะ <laughs> อะไรครับแม่นเราต้องเบิ่งสถานการณ์ <laughs> จ๋าหมอลำใส่เดี๋ยวเดี๋ยวหมอแคนจั่งใดสิไปลำใส่หมอลำต้องหมอลำตัวหมอลำใส่หมอหมอลำพุ่น <laughs> หมอลำใส่แนว <laughs> เอิ้นหมอแคนไปลำใส่ แบบใดอีกโอ้มันแม่นแนวบ่
คอยสิเป่าแค่ไหนเจ้าล่ะ
โอ้เอาจั่งซั้นบ่
เป่าซื่อๆเด้บ่มีสังวาสเด้
<laughs> ป่ะๆซั้นป่ะนั่นเพิ่นเพิ่นลำขอฝนพู้นหยังอีกบัดนี้อื้อ
นี่ล่ะข่อยว่าฝนมันสิท่วมเนี่ยแล้วนี่ล่ะ
อื้อเอาแล้วเอาแล้วเอานางแมวเอ้ยขอฟ้าขอฝน <laughs>
โอ้ฮาโอฮาโอฮาโอ
อะไรบ่
โอฮาโอฮาโอฮาโอ
อื อเอาหยังเนาะบัดนี้
สาวพุทโธตกลงมาแน่เนอ
โอ้
ขอร้องอีกหนึ่งวัน
สาธุเด้อเทวดา
อื มเอาแล้ว
ดวงใจให้ตกลงมา
ย่อยแล้วย่อยแล้ว
โอเคพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ